แทร็กนี้กูมาแบบลื่นไหล กูจับคำมาสับกัน กูถามหน่อยว่ามันน่ะลื่นไหม กูมีโฟลว์ให้มึงต้องจดกัน และไลม์กูให้มึงจดจำ เพลงกูมึงไปกดฟัง ไลม์กูก็ธรรมดา แต่มึงโดนกูคิวจนกลายเป็นศพกัน ให้มึงดูว่าใครเรียวว่าใครเฟก แต่เพลงมึงก็ยังไม่ผ่านกูเลยไม่อัดลงเซฟ โดนกูตบแล้วอย่าร้องกลับบ้านไปเขียนลงเฟซ และตัวกูก็ไม่สนใจไอ้พวกที่แต่งทรงเดฟ ก็เพราะว่าตัวมึงยังไม่เฟี้ยว อย่าคิดจะเลี้ยวมาคุยกับกู มึงทำคอนแทคต่างๆนานา แต่ตัวกูนั้นไม่รู้จักอยู่ พวกมึงเป็นใครพวกกูไม่ฟัง เพราะตัวมึงเองก็ยังไม่ดัง ส่วนเพลงมึงกากกูเลยไม่ฟัง เพลงมึงก็ไม่ค่อยมัน กูก็เลยออกมารัวยิกแบบว่ารัวชิปกูให้ควยพวกเฮทเตอร์และส่งท้ายด้วย fuck you bitch มึงไปไกลๆกูเลย กูไม่อยากจะคบหากูสงสารแฟนมึงจริงๆ ที่ต้องเสือกไปคบหมา ชีวิตมึงก็รันทดแถมยังจะน่าเศร้า หน้ามึงมันก็ดูสะอาดเดี๋ยวหมัดกูเสิร์ฟให้เข้าเบ้า ที่มึงโชว์ว่ารวย นี่มึงผ่อนหรือมึงเช่า ถ้ามึงจะแรปได้แค่นี้ มึงอย่าโชว์แม่งอย่างเน่า ก็เพราะมึงเหลี่ยมกับเพื่อนมันจะติดมึงเป็นตาบาป มึงหลอกคนอื่นมาแล้วกี่เรื่อง มึงแค่โกหกเป็นหน้าฉากมึงสวมรอยเพื่อเป็นคนดีนิสัยจริงๆมึงซ่อนใต้หน้ากากมันน่าแปลกระวังจะหน้าแหกเพราะกูจะแฉให้หน้าแตกเรื่องที่มึงทำเอาไว้ นิสัยเหี้ยๆแบบมึงน้องๆหนูๆอย่าเอาไปใช้ ที่มึงทำกับกูกูถามหน่อยมันเกินไปไหม Fuck you ไอ้พวกตอแหลการกระทำแบบมึงพวกกูโดนไล่ว่ะ ก็เพราะมึงขี้โกหกมึงทำจนติดเป็นนิสัย คนเหี้ยๆแบบมึงกูจะหาที่ทิ้งได้ตรงไหน ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้กูเลยกินขาดมึงได้ใสๆกูให้พวกมึงได้หมดถ้าอยากจะเจอพวกกูก็ไหว ไอสัตว์พวกกูก็ไหว Motherfucker bitch.